ไอ้เชี่ยไม่รู้ซี่แฟงซี่แฟงไปไม่ทัน โอ้อย่างเซ็งเลย ลูซี่เน่เข้าไอ้ defuser
あとじゅうごびょう。じゅうびょうまえ。
ไม่เป็นไรกูแพ้ก็ได้อันนี้
敵は残りひとり。ディフューザーを取り戻した。時間切れだ。
มึงเล่นอะไรบอกมึงเล่นปืนอะไรเฮ้ยอะไรวะอะไรอะอะไรกูกูหลุดเฮ้ย
ไอ้เพิ่มหลุด
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้สัตว์กลับมาแล้ว เป็นไรอะ
บอมันน่าจะเป็นในเน็ต
ไม่กูกูกดกดมันกลับมาหน้า Windows อ่ะ อีดอก
แล้วไม่เดินไหนวะห้องไฟเหรอ
กลับมาละ ไหนตาวะ
เอตาย
มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
เอตายเอตาย
เฮ้ยเข้าแล้วแม่งอยู่อยู่ตรงนู้นห้องห้องสุดท้ายนู้น ห้องท้ายสุดเลย
ตรงไหนวะ
อ๋ออ๋อไม่ไหนมึงมึงมันหัวมึงอะ ขึ้นมาได้แล้วขวามึงอะเดินเบาๆระวังแอช
สองตัวเลย
อุ้ยไอ้เชี่ยแมเวอริกอยู่สุด
ไม่ได้เรา
hallway เลยมันจะมีรูจอดอยู่ขวา
เฮ้ยสามตัวมั้งในห้องนั่น เฮ้ยเมาส์เดี๋ยว
ล็อกปะ
โอเคไว้มันน็อกด้วยว่ะ
อุ้ยแมมริกโลแมมริกโล แมมริกโล
敵部隊が一人残っている。
สวย
เย้
敵部隊を排除。
เฮลเย่
เย้เท่สี่คิวอ่ะดีใจ
สองคิวเองเศร้า
อยู่นะ
เย็ดแม่เย็ดแม่นะกูนะกูนะกูปิโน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 
เดี๋ยว
มันหัวมันโอ้ย
พี่หนัว
เออ
หัวมันหัวอ๋อ
เยอะจัดจัดเลยไอ้เหี้ยสองตัวกูไม่ไหว
พี่โนตาย มาพร้อม
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
อุ้ยตก
ตาขึ้นไปรอบไปตัวนึงขึ้นไปรอบโอ้โหเชี่ยโคตรวุ่นวายเลย
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ไอเนี่ยเอฟซีรัวๆเลยไอ้เฮีย เหลือฟิวพี่โน
โอ้โหไม่ตาย
หน้าลูกทองมาเลยเฮีย เป็นโป๊กแม่งก็ใช้ไว้ยิงโดนเฮียพลาดปะ
敵オペレーターは残り
เปิด
เหลือฟิว รีฟิวดรอปปะ
ฟิวตัวท้าย
ニトロを設置。ニトロ起爆。
เฮ้ยมันเรียกว่าอะไรวะ สเตเบิลมันเรียกว่าอะไรวะ
ห้องไหน
ข้างหลังอะวิงเสียวิงเสียกล้องกล้องหลัง แอสโทรโนมีอะไรสักอย่าง ก็เมนดอมา
โอ้ยเวกเบียด
ฟิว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  โอ้ยเหี้ย
เอาอีกแล้ว
อีเหี้ยมิวกูยังอยู่
กูจะสู้มันยากเพราะว่ามันมีเวกเบียดได้แหละ
เป็น นี่กล้องเหรออยู่ไหนวะ
เล่นยากเล่นยากเหี้ยๆเลย
เป็นกล้องแบบปุ๊บ
เออ
โอ้โหจะเข้าเดินเข้ามาแล้ว
อยู่ไหนจะใช่เหรอ
อยู่ในห้องข้างหน้าในไซต์อะ ตรงที่
หลังกูมาอีกอีดอก
กูยังให้กูยังให้หลังมา
เสียงโคตรหลอนเลยเหี้ย สวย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 
เล่นตามเซนส์มึงเลย
ออฟฟิศตัวนึงออฟฟิศตัวนึงไอ้ตรงห้องคอมอ่ะ
สัตว์ดี้เขาแล้วสัตว์ดี้
เออสตี้สตี้น่าจะเป็นแจ็คข้อ
ตาย
แจ็คข้อตาย สตี้สุดท้ายสตี้สุดท้ายสตี้สุดท้าย สวย
พี่พอจะไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดินมั่วๆเลยเนี่ย ทั่วๆเลย
ไอ้เหี้ยปลาโดนขึ้นหลังคาไอ้สัตว์
โอเคไปไปละกูขอเชียร์ซันไลท์ก่อนถ้าพวกเขาซันไลท์ได้ก็สบายสบายเลย ไม่ไม่อยู่
มีลีชั่น
เฮ้ยเราได้เพื่อนเลย
โอ้โห defuse drop ทุเรศมาก
Alibi one H P.
โอ้โหผีหน้าต่างอยู่หน้าต่างใหญ่เจเกอร์
Lesion on corner.
เอ็ดแม่ง drop defuse เหี้ยเกิน สวยบุ๊ก เจ็ดแม่
I'm planting.
เอ็ดเลย
โคตรโหดโคตรเหี้ย โคตรโหดโคตรเอาเลยวะไอ้เหี้ย สี่สี่แปด what the fuck เร็วยังวะ
Back to the sound, back to the sound.